ทุกคนนะอ่าและดูเหมือนฝั่งเรานี้จะบวกกันโอ้โหดาไม่ใช่ดาอยู่มังกรเจ้าอ่าและตอนนี้สวยเลยครับยิงฟรีเลยฮะตอนนี้เอาโอ้โหมาที่จับดิไม่มีใครตีนะน้องเอานาเตียจะเอาเหรอนาเตีย <laughs> อ่ะสวยครับสวยโอเคแล้วแก๊กว่าไงแก๊กโอ้โห นี่เหรอวะแก๊กดีมากเลยสวยครับเก็บนาเตียมาได้ ไม่แก๊กดึงอย่างแม่นเลยคือไอ้ระวังคือแบบลิงมันก็พอได้อยู่นะแต่ไอ้เคนนี่แม่งแบบน่าเกลียดเกินเอาโหมันฟิกเลยว่ะไอ้อารามตัวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> โอเค เรียบร้อยอูกระวังเคนนะเฮีย ตัวเนี้ยอ่าสวยครับสวยครับตอนนี้เรียบร้อยโอ้โหเป็นไงยืนหลังแทงครับผมนะ แม่ มันแบบถ้าบอกเอ้ยเดี๋ยวหูยเอาว่ะแจ็คจี้สักใคร โอเคผมสวัสดีทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะทุกคนนะสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาเล่นทีมห้ากับเพื่อนนะผมนะไม่ใช่สิแค่สองคนสามคนเองคือแก๊กกับซาตรานะ แต่เกมนี้ก็พิเศษอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือทุกคนเห็นฝ่ายตรงข้ามไหมแบ็คแมนมันหลุดไว้ชิบหายเลยกูแล้วก็ลิงด้วยพระเจ้าช่วย carry ผมยังเป็น carry ขาตายซะด้วย มาดูซิว่าเกมนี้ผมจะตายกี่ศูนย์นะทุกคนนะแม่งแบบตัวแม่งล้วงอย่างโหดเลยพวกเนี้ย โอเคนะมาเริ่มเกมมาเราก็มาเคลียร์คลิปกับเพื่อนนะทุกคนนะไม่ใช่เพื่อนเพื่อนผมไปบักกลาง อะไรดูเหมือนดู minimap ให้ดีครับผมนะเนื่องจากเราเล่นด้วยกันสามคนนะผมก็ได้คุยกับเพื่อนนะตอนนั้นคุยนอกจอนะ เนี่ยเพื่อนก็มา gank ครับผมนะตอนนี้โอ้โหไวโอเลตหลงกลเรียบร้อยผมนะและแจ็คดึงสวยมากเลยไม่น่ารอดนะครับไวโอเลตสวยฮะได้ first blood มาถือว่ายอดเยี่ยมผมนะ first blood ต้นเกมนะ โอเคฮะนะตอนนี้คืออ่า farming ป่านะทุกคนนะแล้วเห็นไหมทุกคนนะสายตาแบ็กแมนไม่ใช่สายตาเด็กสายลักแบ็กแมนโอ้โหนั่นไงโอ้โหมันเข้าป่ากูแล้ว โอเคแต่ป่ารอดเฮ้ยเดี๋ยวแต่โอ้โหเฮียอยาก slow เลยเลยย่า โอ้ว่าจะไม่ flick แล้วเมื่อกี้ขี้งกชิบหายเลยกูตายเฉย แหมเมื่อกี้ถ้าไม่ขี้นกเนี่ยผมไม่ตายแล้วทุกคนนะอ่าแล้วดูเหมือนฝั่งเรานี้จะบวกกันโอ้โหดาไม่ใช่ดาอยู่มังกรเจ้าอ่าแล้วตอนนี้สวยเลยครับยิงฟรีเลยฮะตอนนี้เอาโอ้โหมาที่จับดิไม่มีใครตีนะน้องเอานาเตียจะเอาเหรอนาเตีย <laughs> อ่ะสวยครับสวยโอเคแล้วแก๊กว่าไงแก๊กโอ้โห นี่เหรอวะแก๊กดีมากเลยสวยครับเก็บนาเตียมาได้ ไม่แก๊กดึงอย่างแม่นเลยทุกคนนะพระเจ้าช่วย เอาว่ะนี่แหละซับดีครับผมนะเพื่อนเราดีก็ชนะไปครึ่งหนึ่งกันแล้วกัน <laughs> โอเคฮะณตอนนี้คือผมอยู่ในพุ่มไงเพราะว่ากลัวแบ็กแมนมาเติม <laughs> อ่าแล้วไปเอาไงเพื่อนเอาแล้วเพื่อนดึงโดนแบบนี้แค่ชิบหายแล้วโดนแล้วก็ตีไปเถอะนะ แม่งเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันก็ใส่ skill หมดไงยิ่งไอ้นาตายานี่ยังฉี่ใส่หมดเลย แต่ยังดีก็แลกมาได้นะก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่มั้งอ่าแล้วเพื่อนเข้าไหมนะเพื่อน อืมเราจะเข้า โอเคฟังคลิปต่ออะคือ carry เราเป็นแบบอ่า carry late game ไงไอทีเอาแล้วเพื่อนเข้าอ่ะเติมไม่ได้นะเพื่อนนะ คือมันลึกเกินอะทุกคนถ้าเติมไปแถมเคนเนี่ยมันนั่นนะทุกคนมันไม่โผล่แบบด้วยเคนนั่นไงลิงมาเติมด้วย เคนกับลิงไม่โผล่แบบตอนนั้นนะคือเติมไม่ได้นะเพื่อนนะเอาแล้วลิงเอาไงลิงเอาเพื่อนไม่พอนะเพื่อนใส่แล้ว ตอนนี้เอาโหซาตาเครื่องตกชิบหายละไปแล้วทางนั้น <laughs> มันเครื่องตกทุกคนโอเคโอ้ต้องระวังด้วยนะทุกคนนะมันเคนหายแล้ว คือเคนนี่แม่งน่ากลัวกว่าลิงอีกแล้วทุกคนนะเข้าวันเลยเล่นได้ต้นเกมนะคือแม่ง burst carry ตายนะเอาแล้วไงอารามอาราม
อันแน่อย่าโดนเยสตูใช่ไหมล่ะ
ไม่ฮะไม่ให้จับง่ายๆหรอกโอ้โห โอเคกูยอมก็ได้แต่ก็นะเติมไม่ทันหรอกนะเออเพราะว่า damage ไวโอนอะต้นเกมอะมันน้อย ใช่ไหมเออ damage เราก็น้อยอะ <laughs> โอเคมารอเก็บเลือดก่อนนะทุกคนนะ แม้ว่าแบบจะรอฮิวได้อยู่แต่ก็รอเก็บเลือดก่อนเอาไงเพื่อน <laughs> อ่าแล้วฝั่งตรงข้ามมาเติมมา mage เอาไงดึงเลยสวยฮะตีฟรีครับตอนนี้ตีฟรีอย่างเดียวสวยนาทียาไม่น่ารอดนะผมนะยอดเยี่ยม โอเค โอ้เมื่อกี้สามหนึ่งเลยนะแต่ดีนะแก๊กเราดึงแม่นนะทุกคนนะอ่าไงแก๊กโอ้โหแก๊กดึงต่อครับผมนะโหมึงดึงงั้นเลยเอาแล้วเพื่อนเข้านี่ล่ะโอ้โหลืมดูชิบหายแล้วต้องไปเติมเนี่ยอ่าแล้วเหลืออารามว่ะตีครับผมนะตีนี่แหละคือข้อดีของทีริคือ skill สองมันนะทุกคนคือมันตีนอกระยะได้นะคือไม่แบบจะตีไกลก็ไม่ไกลจะตีใกล้ก็ไม่ใกล้นะไอตัวเนี้ย <laughs> โอเคนะความจริงเมื่อกี้น่าจะสลับนะแต่เนื่องจากอ่าป้อมบนก็แตกอะไรเลยแค่ป้อมกลางนะผมนะเราก็ได้มารวมกลางก่อนนะแต่ก็ต้องระวังนะมันไหมเคนไม่หายนะเออคือไอ้ระวังคือแบบลิงมันก็พอได้อยู่นะแต่เคนนี่แม่งแบบน่าเกลียดเกินเอาโหมันฟิกเลยว่ะเออารามตัวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> โอเค เรียบร้อยอูกระวังเคนนะเฮีย ตัวเนี้ยอ่าสวยครับสวยครับตอนนี้เรียบร้อยโอ้โหเป็นไงยืนหลังแทงครับผมนะ ไม่ มันแบบถ้าบอกเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเอาว่ะแจ็คจีสุดไข่ โอเคโอ้ย ตอนนี้แจ็ค top form ยังเพื่อนกู <laughs> ไม่ใช่เพื่อนกูไปเนี่ยทำไมดึงแม่นจังวะ โอเคนะคือแบบตอนนี้คือถ้าเราดึงหลังแทงแล้วยืนหลังแทงเอาเพื่อนเขายืนหลังแทงเราก็แบบน่าจะรอดอยู่หรอกมั้ง <laughs> โอเคสวยได้ป้อมนะ คือแบบอืมนี่ เฮ้ยแบบคือเปิดหน้าน้ำมาตอนแรกกูสิ้นหวังเลยทุกคนนะคือแบบลืมว่าแบบเคนหลุดแบนเงี้ยแม่งแบบโอ้โหทั้งเคนทั้งลิงไอ้สัสตอนแรกนะคือแบบโอ้โหสิ้นหวังเลยแต่ตอนนี้ก็นะเกมนำแล้วต้องระวังนะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นตาแวบๆโอ้โหมาแล้วมาแล้วชิบหายแล้วเตรียมฟิวไว้ก่อนเลยทุกคนนะ <laughs> เฮียนินมาแล้วโอ้โหมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้วชิบหายแล้วนั่นไงกูว่าแล้วโอ้ยเกือบแล้วกูพระเจ้ามาดิมาดิไอ้สัส ว้าวใช่ไหมเรียบร้อยใช่ไหมเพื่อนโอ้อารามต้องระวังอ่าอารามจับอ่ะตีเลยครับตีไปเลยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามโอ้ยเดี๋ยว โอ้โหเมื่อกี้ทุกคนนะสุดยอดจริงๆ <laughs> ไอ้ลิง สัตว์กูสัตว์ระวังเคนนะมาดิใส่มาดิเพื่อน เอาไหนอารามวะชิบหายแล้วโอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น โอ้แก๊กจะตายนะโอเคสวยถือว่ารอดผมนะช่วยแก๊กมาได้นะเมื่อกี้แม่งลิงแบบหืมมึงนะมึง โอเคฮะนะตอนนี้ก็นะใกล้เวลาแล้วนะทุกคนนะก็ต้องระวังนะยืนอยู่ในพุ่มหน่อยเพราะเราเคนเอาแล้วเพื่อนเข้าว่ะสวยฮะ สวยว่ะเพื่อนโอเค เอาไปไหนละ เอาลิงลิงลิงหืมนึกว่าจะจับลิงแต่อันนี้ไม่น่ารอดนะไอตัวเนี้ย สวยเพื่อนจะต้องระวังนะเคนนี่ครับผมนะเคนนี่มันโคตรน่ากลัวเอาลิงมาแล้วครับจังหวะนี้มาดิลิงสวยฮะเอาละเคนมึงนี่อะไรตัวปัญหาเนี่ยขอใส่มันก่อนเลยมันจะหนีไปไหนหนีไม่รอดหรอกตามเลยคือต้องเก็บให้ได้นะไอเนี่ยคือแบบชีวิตอยู่ไม่สุขนะถ้ามันไม่ตาย <laughs> เพราะใครในชีวิต mage กับ carry อ่ะมันไม่อยู่ไม่สุขอ่ะตอนเคนมันอยู่อ่ะเออ แม่งระแวงชิบหายเลยโอเคน่าจะได้ป้อมกลางนะผมนะตอนเนี้ย ยังไงเพื่อนโอเคป้อมบนก็นะดันล่างเดี๋ยวขอกลางก่อน โอเคสวยเอาแล้วเพื่อนเข้าว่ะโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห สัตว์เอ้ยไม่น่าหิวเลยกู โอ้โหมึงหิวทีเดียวคือเกมพลิกไปเลยแล้วทุกคนนะฝั่งตรงข้ามมึงเอา dark เลยว่ะไอ้เหี้ยสถานการณ์ย่ำแย่ผมนะ โอเคตอนนี้เพื่อนเราบวกผมต้องไปเติมโอ้โหเดี๋ยวโดน stun แป๊บนึงโอเคสวยอ่ะแล้วอารัมเราก็แม่งอารัมคือมันเหลี่ยมด้วยนะทุกคนนะคือมันกดล้างอ่ะมันแบบโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนอะไรวะเมื่อกี้อย่าบอกนะกูโดนกดสะท้อนจริงด้วยเหี้ยโอ้โห กดสะท้อนแรงจังวะเหี้ยมัน nerf แล้วต้อง nerf แล้วไม่งั้น carry ตายแน่นอนพูดเลยนะคุณผู้ชม โอเคแต่แบบอุ้ยมันสะท้อนได้ด้วยว่ะแบบคือนึกว่าแบบ ผมนึกว่าแบบมันจะแบบมันจะสะท้อนแบบพวกยิงแรงนะทุกคนนะพวก ดี พี เอส นี่มันจะแบบได้เปรียบหน่อยสำหรับกดสะท้อนแต่ไม่จริงว่ะเมื่อกี้ไอ้แม่งหายไปเลยกู <laughs> โอเคขอเคลียร์ dark ก่อนนะเอาโหแล้วเพื่อนเราเข้าวะโอ้ไม่นะเพื่อน โอ้ผมเคลียร์ dark อยู่เพื่อนโอ้โหรีบไปไหนเรียบร้อย โอเคแล้วทุกคนนะเดี๋ยวนี้สถานการณ์ตึงเครียดแล้วนะทุกคนนะ carry ฝั่งตรงข้ามมันเกิดแล้วทุกคนชิบหายแล้วพระเจ้าช่วยคือแม่งคือกูหิวทีเดียวอ่ะแม่งพลิกเลยทุกคนนะแล้วต้องระวังไอ้เคเนี่ยกูต้องจะกัดมือให้ได้ไอ้เคโอ้โหมัน ulti หนีเลยวะ ทั้งแบบ เฮ้ยทั้ง carry ทั้งอะไรโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเข้าวะ เอาดิเพื่อนเอาดิจัดวันนี้ลูกโอเคสวยเฮ้ยโอ้ตายหมดตี้ว่ะสวยดีจังหวะนี้ตายหมดตี้ว่ะตายหมดตี้ต้องระวังไอ้เคนด้วยนะ ตัวเนี้ย <laughs> มันตัวเหี้ยอ้าจ้าเอ๋พอดีใส่
แบทแมนจะไม่ทำร้าย หญิงไร้ทางสู้
ระยะอีดักทาง
แล้วฟิกใส่เลยมาเดี๋ยวโอ้โหมันสวนว่ะเชี่ยงแรงเดี๋ยววันกูตายโอ้โห ไม่คุ้มเลยว่ะบอกให้ไม่คุ้มไม่น่าหิวเลยผมเมื่อกี้ โอ้โหกูฟิกเข้าเลยเมื่อกี้ไม่แบบแค่รีไซห้าว <laughs> กูลืมตัวไปไม่ใช่เล่นจ็อกเกอร์นะโอ้โหโอเคแต่เพื่อนก็ได้เลาะป้อมมาเยอะอยู่นะทุกคนนะไอ้จบได้เพื่อนโอ้โห นาฬิยาเอาเรื่องนะตอนนี้ โอเคเอาไงเพื่อนเอาไงจบได้ไหมโอ้โห แม่แต่นะมันน่าจะจบไม่ได้นะทุกคนนะดูจากทรงแล้ว โอเคดังนั้นเพื่อนเราก็ได้ Dark Slayer วันเรียบร้อยนะโอเคแต่ตอนนี้เราต้องไปรีบไปเติมเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งพูดอะไรโอ้โหลิงลิงไอเนี้ยไอแซวกับเคนี่โอ้เดี๋ยวเหี้ยไปแทง โอเคสวยเพื่อน โอ้เก็บลิงมาได้ก็หายเปาะหนึ่งนะแต่ต้องว่าไอเคเนี่ยแต่เรามีเกาะแล้วนะเอออาจจะไม่ตายในชุดเดียวก็ได้แต่เพื่อนเรามีเข้ากันแล้วเพื่อนใจเย็นกำลังไปเพื่อนกำลังไปโอเคจังหวะนี้ละสวนเลยเพื่อนใส่เลยใส่เลยอารามได้จับเรียบร้อยนะทุกคนนะยิงฟรีฮะต่อให้ อ่าเรียบร้อยโอ้โหไม่แจ็ค top form มากเลยทุกคนตานี้ ยอดเลยแจ็ค เพื่อนเราเนี่ยเองอ่าในตอนนี้เหลือแค่ อี วาย โอ ตัวเดียวสวยเพื่อน top form แบบเดี๋ยวฆ่า ไว โอ ก่อนฆ่า ไว โอ ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวมึงตีปั๊บสวยโอเค โอ้ตั้งค่า ไว โอ ได้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะตานี้ คือตานี้มันเอาออกแบบแบบอ่าฟรีๆหน่อยนะตานี้คือแบบทุกคนถ้าดูในทั้งเกมนะคือแบบ carry แบบผมเนี่ยแทบไม่โดนล้วงเลยนะทุกคนนะไม่รู้ว่าผมยืนดีหรือเปล่านะเพราะผมอะยืนกับเพื่อนตลอดนะหรือเปล่า <laughs> ไม่แบบไม่เจอในฉากฟรีเข้าไปใส่เคนนี่กูนี่แบบโอ้โห กูย้อนมาดูกูยังอายตัวเองเลยไม่กูนึกว่าเล่นกูเล่นโจ๊กเกอร์ใช่ฟรีเข้าไปใส่เพนเอ้ยเคน โอเคแต่ตานี้ก็นะผมบอกแล้วเป็นตาที่แบบมันแบบเปิดมาแบบดาบตัวไม้กูขนลุกเลยอ่ะเออมันเจอทั้งเคนเจอทั้งลิงไอ้เหี้ยนึกว่าจะสู้ไม่ได้แล้วแต่ที่ไหนได้ก็นะก็สบาย